สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และบิตคอยน์มาสรุปเพื่อนฟังครับ คลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันในคลิปของการอัปเดตนะวิเคราะห์กราฟในส่วนของวันที่ 13 นะครับมิถุนายน 2565 นะครับผมโดยวันนี้เนี่ยก็ต้องมีหลายตัวที่จะมาอัปเดตนะครับแต่ขออัปเดตตัวหลักก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราไปดูตัวเล็กก็ค่อนข้างจะบอกว่าเละเทะตุ้มเป๊ะไปกันหมดแล้วนะครับก็ตอนนี้มาดูตัวหลักๆกันก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูแผนตัว Bitcoin กันตัวแรกเลย แต่ก่อนที่จะเข้าในส่วนเนื้อหานะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนะช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจนะในการอัปเดตคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็แต่ว่านิดนึงนะครับอีกนิดนึงก็คือในส่วนของการที่ครั้งที่แล้วเนาะผมมีการประกาศตัวส่วนของ AirDrop ที่เป็นตัว NFT Buga ตอนนี้เราได้ผู้ชนะเรียบร้อยนะครับก็จับมาแล้วนะครับก็ให้ตัวเกมเนี่ยสุ่มขึ้นมาเลยก็ได้10ท่านเรียบร้อยนะครับสามารถเข้ามาเช็คชื่อได้ตามนี้เลยนะครับก็ตัว NFT เนี่ยเดี๋ยวน่าจะหลังวันที่ 15 เป็นต้นไปเดี๋ยวทางบูก้าเองเขาจะส่งให้ ทีนี้ก็ต่อเนื่องเลยครับกิจกรรมบูก้าจบไปแล้ว เดี๋ยวมีในส่วนของตัวกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนั่นคือกิจกรรมการแจก NFT ของตัวหมูมอนสเตอร์นั่นเองนะครับหมูมอนสเตอร์ก็จะเป็น NFT อีกตัวหนึ่งที่กำลังจะ list นะครับที่ Binance ในวันที่ 15 นี้นะครับก็จะ list ให้มีการไปซื้อตัวกล่องกันนะครับทีนี้เนี่ยเราทางหมูมอนสเตอร์เองเนี่ยก็ได้ส่งข้อความมาแล้วคล้ายๆบูก้าเลยครับว่าจะแจก NFT ให้กับคอมมูไอเลอร์เช่นกันเย่นะครับผมก็ตอนนี้นะครับก็จะมีเราจะมีการแจกในส่วนของการ์ดครับที่เป็นการ์ด NFT นะรูปแบบจะเป็นตามข้างล่างเลย จะเป็นการ์ด limited ของทาง Binance เลยนะครับจะเป็นตัว NFT ที่ร่วมกับ Binance เนี่ย20 รางวัลนะครับรวมถึงตัวจะมีไข่นะครับที่เป็นไข่รางวัลใหญ่นะครับตัวนี้ก็มูลค่าประมาณ 300 ดอลลาร์นะครับตัวประมาณนะเท่าที่อ่านดู ก็ตรงนี้เองครับก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลนะครับที่ทางหมูมอนสเตอร์เนี่ยก็ประกาศให้ทางเราเนี่ยนะครับแจกเพื่อนๆอีกหนึ่งรางวัลเช่นกัน เท่ากับว่ากิจกรรมนี้นะครับจะมี 21 รางวัลนะก็คือการ์ด 20 ใบแล้วก็ไข่อีก 1 ฟองแล้วใครที่สนใจนะครับหรือว่าใครที่เป็นแฟนเกมหมูมอนสเตอร์อยู่แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับเพียงกดไลค์นะครับกดแชร์เพจหมูมอนสเตอร์แล้วก็ I Learn A Lot นะครับทั้งทาง Facebook แล้วก็ Twitter นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ add กระเป๋าตัวส่วนของ Binance Smart Chain มาให้นะครับก็เดี๋ยวยังไงผมจะทำการนะ มีเวลาประมาณ 35 ชั่วโมงนะครับก็ประมาณ 1 วันนะผมต้องส่งให้ประมาณพรุ่งนี้แหละต้องส่งให้ทางทีมงานหมูมอนสเตอร์ครับอย่างเพื่อนๆที่สนใจนะในส่วนของกิจกรรมฟรีๆอย่างนี้ ตลาดแบบนี้นะครับตลาดลงๆแบบนี้ก็ทำกิจกรรมไปเลยครับนะครับก็เอาของฟรีไว้ก่อนนะ <coughs> นะครับก็มีเวลา 1 วันเต็มๆนะครับให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันนะครับยังไงก็ลองดูครับในส่วนตรงนี้ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเราไปดูในส่วนของการอัปเดตกราฟเลยดีกว่าครับมาเริ่มที่ตัว Bitcoin นะ Bitcoin ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะลงมาค่อนข้างที่จะดูเดือดมากๆเลยนะครับไหลจากข้างบนเนี่ยนะครับเนาะลงมาแถวแถวโซนประมาณถ้าดูตรงนี้เนาะปุ๊บนี่ ตั้งแต่หลุดตรงนี้มาเนาะที่เราบอกว่ามันจะเป็นการหลุดลง3นะครับนี่เนาะตอนนี้ก็ลงมา 14% แล้วนะดังนั้นเนี่ยถ้าใครดื้อเนี่ยก็คือแบบว่าเนี่ยก็เจอลงโทษเรียบร้อยนะครับทีนี้อ่ะเรามาดูในแผนเดิมของเราก่อนเนาะแผนเดิมของเราเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูภาพใหญ่นิดนึงนะครับจะอัปเดตเร็วๆนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของกราฟที่เราตามกันมาตลอดเนาะเป็นการขึ้น1ลง2นะครับแล้วก็จะเป็น3ชุดนี้จะเป็น4นะ4หรืออาจจะเป็น2ก็ได้นะครับผมยังไม่รู้แต่ว่าผมอนุมานให้เป็น4ก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของคลื่นตรงนี้นะที่เป็นคลื่น4เราจะประกอบด้วยคลื่น A ขึ้น B แล้วก็ลง C ซึ่งขา C ตรงนี้ยังไม่จบใช่ไหมที่เรานับกันว่าเป็นอะไรครับเป็นในส่วนของ small x wave ก็คือลง A B C แล้วก็ขึ้น X ตรงนี้นะครับแล้วก็ลง A B C ซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ในส่วนของ part ที่เป็นขา A นะครับ part ที่เป็นขา A นะเดี๋ยวจะมีการขึ้น B อีกครั้งหนึ่งนะครับก็อันนี้เดี๋ยวว่ากันนะครับ sentiment ตลาดก็ตามตลาดโลกครับเพราะช่วงนี้เนาะก็มีการกดดันมาเรื่อยครับไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อที่คุมไม่ได้นะครับดังนั้นหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเอ้ยอาจจะเป็นส่วนของการที่เฟดอาจจะมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นรวมถึงตัวเรื่องของตัว Ethereum นะครับที่มีการโดนกระแสนะเรื่องของ ST Ethereum นะครับที่มีคนเอา Ethereum ไป stake ใช่ไหมครับแล้วก็จะได้ตัวของ ST Ethereum ออกมาตอนนี้ก็มีการทุบราคามีการหลุด peg ออกมานะครับก็คือจะไม่ได้เป็นมูลค่า1ต่อ1นะครับก็เลยทำให้ <coughs> กระแสตรงนี้มองว่าเอ้ยอาจจะมีอะไรต่อโลก crypto ที่ไม่ค่อยมั่นคงไหมรวมถึงอีกเรื่องนะครับก็อย่างที่ตอนนี้เห็นกันก็คือ Celsius นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มที่ให้คนเนี่ยสามารถเข้าเอาเหรียญของเราเนี่ยไปเก็บได้นะครับไปตัวเหรียญ crypto ไปเก็บได้ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มที่ต้องบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความเชื่อถือของอเมริกาอันหนึ่งเลยแต่ว่าล่าสุดเองเนี่ยก็ประกาศมาแล้วว่าอาจจะมีการแบบ freeze เงินหรือว่าไม่ให้เอาเงินออกชั่วคราวซึ่งแบบนี้อาการมันออกๆครับแปลกๆนะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนที่อยู่ในโลก crypto มานานเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยผมก็จะที่ผมบอกเนาะทุกครั้งเนี่ยผมจะไม่ค่อยเก็บเงินนะครับไว้ในส่วนของตัว exchange ที่เป็นเงินเก็บจริงๆของเราเนี่ยมากนะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าทาง exchange อยู่ดีจะระงับเงินเราเมื่อไหร่นะดังนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งเลยของผมเนี่ยถ้าเกิดเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ผมเอาไว้ DCA Bitcoin จริงๆเนี่ยผมจะเก็บไว้ใน hardware wallet ที่เป็นของเราเองนะครับ not your key not your coin นะครับเรื่องนี้ผมอธิบายแล้วใครไม่รู้จัก hardware wallet นะครับสามารถที่จะไปดูได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยนะครับผมแปะในส่วนของการรีวิว hardware wallet แล้วก็รุ่น hardware wallet ตัว Nano S เอาไว้ละนะครับวิธีการใช้งานต่างๆมีหมดละนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปดูได้นะครับทีนี้มาดูตัวนี้ครับตัวส่วนของ BTC ตรงนี้เนาะที่เป็น wave ที่เรานับกันมาผมขอลบนิดนึงก่อนที่จะ ค่อยมาไล่ตรงนี้กันใหม่ ตรงนี้เนาะก็จะเป็น wave ที่เรานับกันมาครับในส่วนของขา A นะก็จะเป็น 1 2 3 4 นะยื่น A B C 4 แล้วก็ลง 5 นะครับชุดนี้เนาะก็ตอนนี้ครับคือเราอะรู้กันมาตั้งแต่ตรงบริเวณนี้เราไล่กันมาเรื่อยๆนะตรงนี้เนาะก็จะเป็นอะไรครับเป็นนี่ครับลง 1 ขึ้น 2 ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลุดลงมา3นะครับซึ่งตรงนี้เราเคยวัดไปคลิปที่แล้วใช่ไหมครับว่าเนี่ยนะครับนี่เนี่ย1 2 3ตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยๆขึ้นต้องลงมาเท่าไหร่ 161.8 ตรงนี้ถูกปะถ้าสมมุติว่าเป็น Super Extension จะลงมาเท่าไหร่ครับจะลงมา 261.8 ซึ่งตอนนี้แนวโน้มนะครับเหมือนเรากำลังเจอ Super Extension คือตอนนี้เราผ่านแนวแรกมาแล้วที่เป็น wave 3ตรงนี้ตอนนี้ยังไม่ได้แบบจบ wave 3นะเพื่อนๆลองดูดีๆเนี่ยเรายังไม่เห็นคลื่นภายในเลยนะครับมีแต่คลื่นที่แบบว่าโอ้ลงอย่างเดียวเลยซัดลงอย่างเดียวเลยดังนั้นเนี่ยแนวโน้มสูงมากครับที่จะเจอ Super Extension ก็คือจะลงมาที่แนวไหนครับ 260.8 ซึ่งจะอยู่บริเวณประมาณ 23,000 นะครับ 23,000 นะครับซึ่งลึกมากๆนะครับถ้าภาพรวมใหญ่นี่ก็คือลึกนะครับแต่ว่าเราจะให้ดูดีๆนะถ้าเราดูภาพรวมแบบนี้แล้วเรากดไปที่ time frame day เนี่ยคุณจะเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างครับนี่ เวลาตรงนี้มันจบเป็น wave 5นะ เวลาเนี้ยมันจบเป็น wave 5สิ่งที่เราเจอเราจะเริ่มเจอ divergence ครับนะดังนั้นเนี่ยผมว่าช่วงเนี้ยตลาดนะถ้าดูดีๆคือตอนนี้ตลาดกลัวสุดขีดมากๆนะครับแล้วก็มีความน่าสงสัยบางอย่างเกี่ยวกับการข่าวที่มีการ FUD ไม่หยุดเลยดังนั้นตอนนี้เป็นช่วงที่อย่างเราเนี่ยทับมือกันมานานใช่ไหมเพราะว่าเราเจอช่วงนี้เราทับมือกันเล่น short กันมานะครับ เราเจอช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำคืออะไรครับเรารอจังหวะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมจะเริ่มเฝ้าละเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ตอนนี้ตลาดกลัวคนเริ่มแพ้เริ่มท้อแท้กับตลาดเริ่มจะ cut loss กันออกเริ่มจะยอมแพ้แล้วแบบนี้ตาม sentiment ของคนที่เป็นนักเก็งกำไรเขาจะเริ่มเฝ้าแล้วเขาจะเริ่มดูแล้วว่าเฮ้ยมันจะมีจุดสวยๆเมื่อไหร่ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะ เรายังไม่เห็นเห็นป่ะคือคุณกด time frame day มาเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันมีแต่แท่งแดงลงมาเนี่ยผมขอลบ ตรงนี้ออกก่อน เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามีแต่แท่งแดงลงมาแล้วเนี่ยเรานับ4เดี๋ยวมันลง5เนี่ยเรานับกันมาเป็นชาติแล้วใช่ไหมเนี่ยเราเห็นเรารอมาตลอดนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรารอครับเรารอจังหวะที่เราจะกลับหัวมาเล่นตรงไหนครับมาเล่นขาขึ้นที่เป็นขา B ตรงนี้ นะครับนี่ <coughs> นะเรารอจังหวะเล่นขา B ตรงนี้ครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเจอ divergence เล่นขา B เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเนาะตอนนี้ก็เป็นจุดที่เราเฝ้ารอไปก่อนนะแต่ผมคิดว่าถ้าลักษณะนี้หลุดลงมาเราน่าจะเจอที่ 261.8 ข้างล่างครับคือประมาณ 23,000 นะครับ 23,000 วัดยังไงก็วัดจากตรงนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้เราให้เป็น 1 2 เนาะนี่ 1 2เนี่ยครับ3 4 5 ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะวัด3เนี่ยเราก็วัดเท่าไหร่ครับปึ๊บนี่จากหัวมาลากมาตรงนี้ นะครับ นี่แล้วก็ลากไปที่โลเห็นปะนี่คือใครไม่เคยดู Impulse Wave นะครับก็ไปดูเอานะครับนี่เรา1 2 ลงมาอย่างต่ำคือ 160.8 นี่คือกดขั้นต่ำถ้าเป็นเวฟ3ต้องถึงตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเป็นคลื่น Super Extension คือขยายมากจะต้องลงมา 268 ซึ่งตอนนี้แนวโน้มมันดูไหลมาที่ 260.8 แล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ BTC เนาะก็มองว่าเดี๋ยวแถวๆนี้รอดูว่าลงมาถึงแล้วมีจุดกลับตัวอะไรไหมถ้ามีกลับตัวปุ๊บแสดงว่าเราอาจจะเจอขึ้น4นะครับอาจจะขึ้น4นะยังไม่ได้ขึ้นนะเพื่อลง5ขา <laughs> คือลง5ขาลงกันแบบเนี่ยคุณว่าตลาดมันจะท้อไหมถ้าเป็น sentiment ที่แบบว่าเป็นคนทั่วไปเป็นมือใหม่เข้ามา เจอแบบเนี้ยตลาดท้อคนส่วนใหญ่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วไม่เคยเจอแบบเนี้ย ยังไงก็ท้อครับนะก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของพฤติกรรมอารมณ์ที่ตลาด ผมไม่บอกว่าเป็นเจ้าหรือเปล่านะแต่ผมบอกว่าตลาดเป็นอารมณ์ตลาดที่ เขาจะใช้แบบเนี้ยกับเราประจำทำให้คนท้อทำให้คนแท้คายของออกมาแล้วก็ซัดนะครับมันก็จะมีกลุ่มที่ไม่ขายเลยเขาเข้าใจตลาดช้อนตอนต่ำมันก็ไม่แปลก นะครับแต่ว่าทีแต่ว่าต้องทนให้ได้นั่นเองคุณต้องเข้าใจสิ่งที่คุณช้อนจริงๆนะถ้าเกิดคุณแค่ว่าฟังเข้ามาว่าช้อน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  คุณไม่เข้าใจสุดท้ายคุณทนไม่ได้คุณก็จะขายทิ้งกับกลุ่มที่เป็นแบบนี้แหละคือสายเทคนิคแบบเป็นพวกนักเก็งกำไรเราจะรอโอกาสที่มันเหมาะสม นะครับเราจะรอโอกาสที่มัน risk reward ratio สูงคือใกล้ถ้าเกิดขาดทุนนิดเดียวแต่ถ้าได้กำไรเรากินเต็มนะครับนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะเล่นนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เรารอครับรออย่างเดียวนะการเทรดที่ดีอย่างหนึ่งนะครับคือการรอให้เป็นอดทนให้เป็นครับตลาดไม่มีหน้าเล่นเราแค่ไม่เล่นนะครับถ้ามีโอกาสเล่นเราก็เล่นนะครับช่วงไหนที่เราจะเล่น short ช่วงนี้ใช่ไหมเนี่ยบางคนถามว่างี้มันจะลงต่อพี่แชมป์ short เลยไหมช่วงที่เราจะเล่น short มันคือช่วงนี้ครับช่วงที่มันหลุดมาตอนแรกถ้ามันไหลลงมาตรงนี้แล้วเราจะเล่น short อยู่ไหมครับไม่เล่นถูกป่ะไม่เล่นนะครับไม่เล่นอ่ะทีนี้มันมีอย่างเมื่อวานเนี่ยมีคนถามผมว่าเอ้ยพี่แชมป์เนี่ยเจอแท่งนี้มาเนี่ยเมื่อวานเนาะมีคนถามเฮ้ยพี่แชมป์เจอแท่งนี้มาโหแบบเนี่ยอ่ะสมมุติว่าผมลบกราฟหมดเลยนะเจอแท่งนี้มาโหมันเกิด divergence พี่แชมป์นี่ แล้วมันเกิด rejection พี่แชมป์นี่เห็นป่ะเฮ้ยมันต้องปรับตัวขึ้นไปแล้วหรือเปล่า <coughs> ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็มานั่งดูตอนแรกผมก็ว่าเอ้ยสวยมากเลยนะแท่งเนี่ยหลายๆคนคงจะสงสัยกันแต่ว่าจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ดูในส่วนของ พวก Elliott Wave มาอาจจะเป็นจุดบอดนิดนึงเพราะว่า จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรานับ Elliott Wave มันคือแค่การขึ้นขา4เห็นปะอันนี้ผมจะมีบอกไว้อยู่ตอนแรกอะผมมองว่าเฮ้ยผมดูแค่กราฟเนี่ยบนมือถือผมก็บอกว่าเฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะแท่งเนี้ยโอเคเลยผมก็บอกว่าเดี๋ยวเปิดคอมแป๊บผมเปิดคอมกลับมาบ้านเนี่ยอันนี้ผมดูในกลุ่ม member นะครับเนี่ยผมบอกว่าโครงสร้าง Elliott เนี่ยมันเป็นแค่การขึ้น4ย่อยดังนั้นเนี่ย upside น้อยมากเพราะว่าเราเล่นกับขึ้น4ที่มันขึ้นนิดเดียวได้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะลงอีกซึ่งผมขอรอดูก่อนดีกว่านะครับอันนี้ก็เลยเมื่อวานผมก็เลยไม่เล่นแท่งนี้นะครับก็เลยไม่ได้เล่นแท่งนี้นะก็เนี่ยครับแป๊บเดียวตอนเช้าหล่นลงมาแล้ว upside ไม่มีนะครับแล้วก็เนี่ยถ้าเกิดใครดูแนวต้านจริงๆถ้าเราเล่นเรื่องแนวต้านเนี่ยก็จะเห็นว่ามันยังไม่ผ่านแนวต้านถ้าจะผ่านดีๆคุณต้องเล่นตอนที่มันเบรกออกไปแล้วเราเล่นตามอย่างเงี้ยอ่ะเอาเนี้ยโอเคน่าเล่นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ฝากไว้แล้วกันตัวต่อมาครับ Ethereum Ethereum ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะกลัว Ethereum มากๆด้วยจากข่าว FUD ที่มันออกมาเรื่องกับ ST Ethereum นะครับแต่ว่าผมเองเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวที่เราประเมินไว้อยู่แล้วถูกไหมถ้าใครตามคลิปมาก่อนเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าผมมองภาพ Ethereum ไว้ยังไง นะครับนี่เนาะชุดเนี้ยเป็นชุดอะไรครับชุดนี้เป็น เนี่ยผมมาตรงนี้เลยแล้วกันเราเคยนับไว้แล้วเนาะว่า Ethereum เนี่ยชุดนี้เป็นการลง1นะครับ นี่เนาะเป็นการลง 1 ขึ้น 2 ลง 3 ชุดนี้เป็น 4 นะครับ เพื่อลง 5 ต่อ เรานับไปแล้วนะครับ เรานับกันไปแล้ว เรานับกันมานานแล้วย้อนกลับไปดูคลิปเนาะนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยมันมีจุดที่เราพอจะเสี่ยงได้คือตอนที่มันเป็นอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเราก็บอกว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันยังสามารถลงได้อีกครั้งนะ ซึ่งตอนนี้มันก็ลงมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จริงๆมันเกิด divergence นะครับ สามารถจะเสี่ยงเล่นได้ แต่ว่าพอดูภาพรวมแล้วอะตลาดมันดูลงต่อ ตอนนั้นเราบอกจริงๆเนี่ยมันเป็นแค่สี่ย่อย เพราะว่าอันนี้มันจะมีคลื่นภายในเป็น 1 2 3 4 5 ซึ่งเป็นคลื่นภายใน 3 ใหญ่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึง นี่ครับ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นคลื่นภายใน 3 ใหญ่นะครับเนี่ยมันจะเป็นคนละดีกรีกัน เห็นปะ1 2 3 4 5 นี่ก็จะเป็นดีกรีเกิดข้างใน ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ ณ ปัจจุบันคือจบหรือยัง ตรงนี้ก็จะเล็กลงแล้วเห็นปะเจออะไรครับ เจอสามเหลี่ยมปึ๊บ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 หลุดสามเหลี่ยมลงเบรกยาวเห็นปะเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเล่นทาง price action อ่ะ มันมีจังหวะให้เราทำกำไรตลอดนะ มันมีจังหวะให้เราเล่นตลอด ถ้าเราเข้าใจแล้วเราอ่านเป็นเรารอจังหวะเป็นนะครับ เนี่ย แต่ว่าตอนนี้คือมันลงมาแล้วยังจะมา short อยู่ไหม ยังไม่ short แต่ถามว่า long ได้เลยไหมตอนนี้ เจอสัญญาณกลับตัวหรือยังล่ะ ยังไม่เจอนะ4 ชั่วโมงผมก็ยังไม่เห็น แต่ว่ามันลงมาในจุดที่โอเคนะ มันลงมาในจุดที่เริ่มโอเคแล้ว ดังนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือเราก็เฝ้าครับ นะก็ไม่เป็นไรก็เฝ้าไปแล้วก็รอจังหวะครับก็รอจังหวะดูว่าเมื่อไหร่ มันจะมีแท่งอะไรครับ แท่ง divergence สวยๆ เพื่อดีดกลับขึ้นไป หรือว่ามีแท่งเทียนกลับตัวสวยๆ ขึ้นไปนะครับนะทีนี้ก็จะเป็นบริเวณนะครับ จริงๆต้องบอกว่า Ethereum หลุดจากแนวหน้าต้านหลักมาแล้วนะ คือถามว่าในภาพใหญ่สวยไหม ผมมองว่าเขาหลุดจากแนวต้านหลักมาแล้ว ตอนนี้มาอยู่ตรงไหนครับ มาอยู่บริเวณที่เป็น high เก่าครับ นี่เนาะ มาอยู่บริเวณที่เป็น high เดิมประมาณปี 2018 นะครับ เนี่ยจะอยู่ high บริเวณนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ลงมาบริเวณนี้นะครับ ก็ถือว่าลุ้นนะลุ้นว่าจะกลับตัวได้ไหม เพราะถ้ากลับไม่ไหวเนี่ยนะครับ เดือดนะ เดือดนะจะมีอีกทีตรง มันก็จะมีแนวรับเรื่อยๆนะ แต่ว่า <coughs> ก็จะแบบดูไม่ดีเลยในภาพใหญ่นะครับอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าผมมองว่าตอนนี้ใกล้ได้เวลาแล้ว คืออาจจะมีการกลับตัว แต่ว่าต้องดูให้มันมีแท่งเทียนสวยๆนะครับ หรือการเกิดสัญญาณ divergence ที่ชัดๆ ในบริเวณนี้นะครับ ในบริเวณนี้นะ อาจจะเกิดหลุดลงไปแล้วก็ตกมาเป็นแท่ง candlestick แรงๆ ที่เป็นแบบพวก rejection ก็ได้นะครับน้องก็จะเป็นสัญญาณในการเล่นนะครับ หรือถ้าใครไม่ชัวร์เนี่ย คุณรอครับ คุณรออะไร คุณรอให้มันเบรกครับ EMA 50 ไปก่อน เนี่ย คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไหวนะ คุณยังแบบรู้สึกแบบเล่นยากเหลือเกินนี่ครับ คุณรอให้กราฟอ่ะมันพลิก เหนือเส้น EMA 50 สีส้มนี้ก่อน ขึ้นไปยืนหน่อยสะสมพลังหน่อยก็ได้ครับแล้วไม่ต้องรีบเข้านะ อันนี้ในส่วน Ethereum โอเคมาดูอีกตัวนะครับ นั่นคือในส่วนของตัว ADA นะครับ ADA ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ต้องบอกว่าโครงสร้างใหญ่เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าเขาปรับตัวลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ จริงๆก็หลุดตั้งแต่หลุดแนวต้านตรงนี้มาเนี่ยก็ทิศทางก็ ไม่สดใสเนาะอย่างที่เราเคยพูดกันไปแล้ว อันนี้เราคุยกันหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับเหมือนจะเจอ pattern flat ตรงนี้อีก pattern flat เป็นไงครับ วิ่ง sideway up อย่างนี้เนาะแล้วก็หลุดหลุดมาเสร็จปุ๊บก็จะเจอตรงนี้ครับนี่เป็นแท่งที่ breakout ลงมา ก็จะเป็นแท่งที่บ่งบอกการลงต่อ อย่างเงี้ยลงได้ถึงไหนครับ ก็มองไว้ประมาณ 0.3 นะครับนะก็เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับแถวๆ 0.3 ตรงนี้นะครับ US ดอลลาร์จริงๆตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราถ้าจำได้คลิปก่อนเนาะก็เป็นตัวที่เราเล่น short กันไว้นะครับเราน่าจะเล่น short ประมาณด้วย pattern ประมาณนี้ครับนี่เนาะเนี่ยครับจะเป็น pattern ที่เป็นอะไรครับ เป็นตัวนี้นี่ เป็น pattern ที่เป็นริมนะครับ ตรงนี้เนาะ นี่นะครับแล้วก็ มันมีการตบลงมานะครับ มีการตบหลุดริมลงมานะครับนะมีการตบหลุดริมลงมา แล้วเราก็ตรวจ short มาใช่ไหมครับ ก็เนี่ยกินกำไรไป ผมน่าจะไปออกแถวประมาณนี้ครับ ประมาณโซนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขอดูนิดนึง เนี่ยครับ น่าจะออกแถวข้างล่างประมาณ 0.6 นะครับ ประมาณ 0.6 นะ เนี่ย 0.6 ก็ นี่ตรงนี้อย่างนี้นี่ 0.6 นะครับ ก็ออกไปก็กำไร100กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนั้นเล่น future นะครับ แต่ว่า จริง ๆ เนี่ย ถ้าไม่ได้ออกเลยว่า มันไหลต่อเนี่ย มันลงมาข้างล่างเลยเนี่ย โอ้ยงั้นปล่อยไปน่ากำไร200-300%แต่อันนี้เราไม่รู้ไง เราออกตามระบบ เพราะว่าตอนนั้นนะผมเล่นแบบเล่นในเชิงแคบๆไป เล่นในกราฟแคบๆไปนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นไปแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือในส่วนของซิลครั้งที่แล้วเนาะไอ้ตัวนี้ผมก็ให้ไว้ ในคลิปวิดีโอเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมเทรดเองด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวเนี่ยที่เราให้การบ้านไว้เนาะนี่ครับว่ามัน breakout ลงมาแล้วนี่มัน breakout ลงมาแล้วนะครับเนาะก็ชุดที่แล้วนะครับเนาะก็ ซึ่ง ผมก็ปิดกำไรไปแล้วนะครับ ตัวนี้ปิดไปประมาณ 270 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตรงนี้ครับนี่เนาะอันนี้จะเป็น pattern ที่เราเล่นเนาะอันนี้ผมบอกในคลิปที่แล้วไปด้วยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น pattern flat ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเป็น pattern flat ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีเกิดสามเหลี่ยมข้างในตรงนี้ อีกทีหนึ่งนะครับ พอ breakout ลงมาปุ๊บจึงจังหวะเล่นของเราครับ ซึ่งตอนนี้ก็ลงมาแบบถึง TP นะ แต่ตอนนี้ก็ถามว่า TP เราอยู่ประมาณ 0.03 ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันลงต่อนะ คือถ้าใครยังไม่ปิดเนี่ยโหกำไรเบิ่มเบิ่มบัมบัมเลยนะครับขณะผมปิดตรงนี้เนี่ยยังกำไร 200กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วกันที่อันเนี้ยเอาไปเป็นการบ้านครั้งที่แล้วนะครับ ส่วนอันเนี้ยไอตัวซิลเนี่ยเป็นตัวที่ผมเปิดกันตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วตอนไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดจะมีไลฟ์สดของทาง member ก็เปิดพร้อมกันเลยนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ช่วงนี้เราสามารถที่จะเราพอเห็นเราเห็นแนวโน้มของ BTC ที่มันเป็นขาลงได้ใช่ไหมเราก็พอต้นเทรนมันเป็นขาลงอ่ะ เราเริ่มจะไปเล่นเอาคอยได้ครับ เอาคอยที่มันดีๆนะ แต่ช่วงนี้ถามว่าคุณจะยังมาเล่น short อยู่ไหมสำหรับผมผมมองว่าไม่ใช่ position ที่ดีในการเล่น short แล้วนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณอย่าลืมนะว่าช่วงนี้ก็คือลงมาเยอะ BTC ก็ลงมาเยอะแล้วแล้วใกล้แบบเราจะเริ่มเห็นแบบอาจจะมีจุดกลับตัวแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย short ช่วงนี้ถ้าเกิดคุณไม่เล่นสั้นจริงๆ upside อาจจะไม่ได้เยอะแล้ว Upside ดังนั้นเนี่ยก็ระวังนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะก็อัปเดตสั้นๆแล้วกันสำหรับตัวที่ผมมีเพิ่งเล่นไปด้วย ก็จะตัวหลักๆนะ BTC Ethereum นะครับมี ADA แล้วก็ SEAL อันนี้ 2 ตัวที่เราพูดไปครั้งที่แล้วก็มา follow up ให้ดูกันนะครับในส่วนคลิปหน้านะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าผมจะพูดตัวอะไรนะเพราะว่าช่วงนี้ตัวเล็กหลายตัวเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูด เพราะว่าอย่างที่บอกไปตัวเล็กคือถ้าเกิดว่าคุณไม่คัดจังหวะที่แบบว่ามันถล่มอ่ะคือ มันทำอะไรไม่ได้คือกราฟมันก็จะไปเลย ดังนั้นเนี่ยมันต้องมองแนวโน้มตัวใหญ่ๆก่อนอ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ก็คือตัว DXY นะครับค่าเงินสหรัฐนะครับ ตอนนี้ก็คือตั้งแต่ที่ผมบอกเนาะว่ามันเนี่ยมัน breakout ออกมา ให้ระวังไว้นะครับว่ามันจะสามารถพุ่งขึ้นไปได้ไกล ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยพอมันพุ่งขึ้นใช่ไหมอย่างที่รู้นะตัวค่าเงินสหรัฐเนี่ยมันก็ทำให้บิตคอยมันราคาร่วงด้วยนะครับช่วงนี้คนก็เอาทรัพย์สินเสี่ยงเนาะออกนะครับไปถือเงินสดกันแทนนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดเลยที่ทำให้ราคามันค่อนข้างที่จะ bullish มากๆนะครับยังเห็นอยู่เลยนะว่าค่อนข้างที่จะ bullish ถ้าดูจาก time frame week เนี่ยกราฟยัง bullish พอสมควรเลยเนี่ยครับ เนี่ยโหดูดิมันยังปรับตัวขึ้นมาได้นะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอมันขึ้นมาแถวเนี้ยมันน่าจะมีการตบลงบ้างแหละนะครับนี่เนาะอาจจะมีการตบลงบ้างแหละนะครับยังเชื่อว่ามันน่าจะลงมา retest ตัวเนี่ยครับตัวเส้นตัว cup and handle มันได้อยู่เนี่ยครับเนี่ยขอบ cup and handle มันได้อยู่ ยังเชื่อว่ามันจะลงมา retest อยู่นะซึ่งการ retest ตรงนั้นแหละจะทำให้หลาย ๆ ตัวในตลาดเนี่ย rebound ขึ้นมานะครับแต่ว่าภาพรวมใหญ่ผมยังมองว่า ยังลงได้อีกเยอะนะดังนั้นระวังให้ดีนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของกราฟวันนี้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชอบนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับตัวผมเองก็มีในส่วนของคอร์สเรียนนะครับที่เป็นในคอร์สเรียนของตัวพื้นฐานครับกับตัว future นะครับนะก็จะสอนพวกเทคนิคพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงวิธีการเทรดนะครับแบบที่ใช้ในส่วนของ Money Management เข้ามาจับนะครับมีการคำนวณ Risk Reward Ratio รวมถึง Mindset ในการเทรดต่างๆนะครับทำยังไงให้เราสามารถที่จะปั้นพอร์ตให้มันเติบโตได้แบบยั่งยืนนะครับไม่ใช่แบบมาแบบหวือหวา แล้วก็แตกไปแบบหวือหวาอะไรแบบนั้นนะครับยังไงใครที่สนใจก็สามารถที่จะดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ